สวัสดีครับพี่น้อง พี่น้องป้องปายสู่สุคนแฟนเพลงแฟนคลับของหมอลำใจเกินร้อย หรือว่าแฟนคลับของสาวแจ๊คกี้นะคะ มื้อนี้เฮาเล่นอยู่บ้านพังเทียม วังเทียม วังเทียมอยู่ตำบลพระธาตุพังพวน อำเภอเมือง จังหวัดหนองคายนะคะ เส้นมาทางสังคมเด้อพี่น้อง เส้นมาทางอำเภอสังคม ใกล้สิฮอดงานแล้ว เฮาก็แวะกินข้าว ตำบักหุ่งปลาเผาแบบเลิศรสที่สุด นี่ค่ะ ปลาเผาตัวใหญ่ๆ เป็นตาหวานแฮง เพิ่นว่ามีผักติวะ ถามเพิ่นว่า อันนี้ไก่นะคะ
แม่มีผักปลาเผาบ่ครับ
เป็นเมี่ยงบ่สนอง
แม่นบ่
บ่รู้ เป็นเมี่ยงบ่แม่ ปลาเผา เอ้ย ปลาเผามันเป็นเมี่ยงปลาเผาบ่ บ่ แต่ว่าบ่มีผักกันบ่ อ๋อ ค่ะ ค่ะ บ่มีผักจ่อยพี่น้อง ก็สิพันผักคำใหญ่นี่นะ โอ้ย
ครับ
น้องมึงตำปลาเนี่ย ตำปลา มันก็เป็นแบบนี้แซ่บ เอากินแบบพวก โอ้แบบ
พี่ตำอะไรครับ
ตำแตงครับ
อ๋อ จะแซ่บ
ตำแตงมันเต็มได้ดี ถ้าน้ำหอมมันบ่เส้นแบบเนี้ย มันจะบ่ขม มองแซ่บปากมันจะวางอยู่ไส
ขี่รถอ้อมสามรอบก็จังได้กิน
ขี่รถวนสามรอบนี่ มันบ่แซ่บไประวังไว้พวก มาฮอดแล้วแจ๊กกี้ ว้าย กูก็ตื่นแล้วกูตื่นนี่ดีเลย
นี่เด้ สั่นให้กัน
โอ้ย โทษด้วยจ้า มีคำว่าชวนแซ่บปลาที่สุดมันอยู่เนี่ย มันแม่นบ่กรอบมา ทอดปลา
มัน
มันบ่เป็นเมี่ยงปลาเผาคนนั้น มันขายแบบปลาเผา บ่ได้เป็นเมี่ยงนะ น้ำตำแตงแซ่บๆ แล้วเดี๋ยวพี่น้องมากินข้าวนำกัน กินข้าว สิฮอดหม่องพักแล้ว กินข้าวแล้วแล้วนอน เด็กน้อยมีนัดซ้อมเต้นจักโมงก่อน
4 5 โมง
5 โมง
5 โมง
5
4 โมง
5
สี่
สี่ได้กันนะ
5 ก็ 5 เออ 5 ก็ 5
สั่งข้าวเองเลยสู เขาบ่พอกัน อ๋อ เอา เขาก็